เกิดเหตุแบบนี้ ใครต้องรับผิดชอบ เจ้าของรถ นำรถเข้าไปซ่อมในอู่ และมีการนำรถมาทดลองขับจนรถประสบอุบัติเหตุ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ใครต้องรับผิดชอบ ประกันภัยที่จะรับผิดชอบในส่วนของความเสียหายของตัวรถคันที่ประสบอุบัติเหตุ ก็จะมีเฉพาะประเภทหนึ่งเท่านั้น โดยแบ่งออกเป็นสองกรณีดังนี้ กรณีที่หนึ่ง ถ้าผู้ขับขี่เป็นเจ้าของรถเอง ประกันภัยประเภทหนึ่งที่ซื้อเอาไว้ ก็จะให้ความคุ้มครองตามปกติ ถ้าผู้ขับขี่ไม่มีสารเสพติด หรือไม่อยู่ในอาการมึนเมา หรือผู้ขับขี่ไม่มีใบขับขี่ ก็จะเข้าข่ายข้อยกเว้นในเรื่องของความคุ้มครอง กรณีที่สอง ถ้าผู้ขับขี่เป็นเด็กในอู่นำรถลูกค้าออกไปทดลองขับหรือออกไปใช้ และยังไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของรถ บริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบความเสียหายจากตัวรถยนต์ และสวมสิทธิ์ไปเรียกร้องค่าเสียหายหรือค่าซ่อม เอากับคนขับขี่หรือเจ้าของอู่ ฉะนั้นถ้าเจ้าของอู่มีการขออนุญาตจากเจ้าของรถแล้ว บริษัทประกันภัยก็ไม่สามารถไปเรียกร้องค่าเสียหายเอากับคนขับรถ ที่เป็นพนักงานของอู่นั้นได้ เพราะถือว่าได้รับความยินยอมจากผู้เอาประกันภัยหรือเจ้าของรถนั้นแล้ว